สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรล้านนาผู้ยิ่งใหญ่ ที่แม้จะขึ้นครองราชย์ในยุคที่บ้านเมืองอ่อนแอที่สุด แต่เรื่องราวชีวิตของพระองค์กลับน่าสนใจ และเต็มไปด้วยแง่มุมที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน เส้นทางสู่บัลลังก์ที่สั่นคลอน มาเริ่มกันที่เรื่องราวของพระเมกุฏิสุทธิวงศ์หรือชื่อเรียกอื่น ๆ ที่เราอาจคุ้นหูอย่างพญาเมกุหรือเจ้าขนานแม่กุ พระองค์มีพระชาติกำเนิดที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะเป็นเจ้านายจากเมืองในในหัวเมืองเงี้ยว ซึ่งเป็นดินแดนของชาวไทยใหญ่ที่อยู่ภายใต้อำนาจของล้านนาในบางช่วงเวลา สิ่งที่น่าสนใจคือ พระองค์สืบเชื้อสายมาจากพญามังราย ปฐมกษัตริย์ผู้สร้างอาณาจักรล้านนาอีกด้วย แต่ชีวิตในวัยเยาว์ของพระองค์กลับไม่มีบันทึกไว้มากนัก เรารู้เพียงว่าพระราชชนนีของพระองค์ยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์และได้รับการเรียกขานว่า พระอัครราชมาดา พระมหาเทวีเจ้า นักประวัติศาสตร์บางท่านก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า พระราชชนนีองค์นี้อาจเป็นคนเดียวกับพระนางวิสุทธิเทวี ที่ได้ขึ้นครองเมืองเชียงใหม่ต่อจากพระเมกุภายหลัง นั่นก็เพราะพระนางเป็นหลักประกันให้พม่าเชื่อใจว่าไม่มีใครคิดแข่งเมืองนั่นเอง หลังจากที่ล้านนาเผชิญกับช่วงเวลาแห่งกลยุค ขุนนางต่างชิงชิงอำนาจกันเอง จนอาณาจักรว่างกษัตริย์ เหล่าขุนนางจึงเห็นพ้องต้องกันที่จะอัญเชิญพระเมกุฏิสุทธิวงศ์เจ้าชายจากเมืองในผู้มีสายเลือดมังรายแท้ๆ ขึ้นมาปกครอง ในปีพ.ศ. 2094 พระองค์จึงได้ขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ ความท้าทายและการล่มสลายของล้านนา การขึ้นครองราชย์ของพระเมกุฏิสุทธิวงศ์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ พระองค์ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายหลายประการ ทั้งจากภายในและภายนอก ในยุคของพระองค์ อาณาจักรล้านนามีเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ถึงขีดสุด หลักฐานทางประวัติศาสตร์จากใบลานโบราณของวัดป่าลานได้บันทึกไว้ว่า การลัดเบี้ยลง หรือการลดค่าเงินเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อรุนแรงจนอยู่ในระดับหายนะ ซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่สมัยกษัตริย์รุ่นก่อนๆ และมาถึงจุดวิกฤตในรัชสมัยของพระเมกุฏิ นอกจากปัญหาเศรษฐกิจแล้ว การเมืองภายในก็ไม่มั่นคง พระองค์นำขุนนางจากเมืองในมาช่วยบริหารราชการ ทำให้ขุนนางท้องถิ่นไม่พอใจและถูกลดบทบาทลงไปด้วย และความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเมืองในนี้เอง ที่ทำให้ล้านนาต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจอย่างพม่าในที่สุด เมื่อพระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาล้อมเมืองใน พระเมกุฏิได้ส่งกองกำลังและอาวุธไปช่วยเหลือ ทำให้พระเจ้าบุเรงนองโกรธ และยกทัพมาปราบล้านนาในที่สุด ด้วยความอ่อนแอภายในและการขาดการช่วยเหลือจากหัวเมืองต่างๆ เมืองเชียงใหม่จึงตกเป็นของพม่าภายในเวลาเพียง 3 วัน ในปีพ.ศ. 2101 กษัตริย์ที่ถูกจองจำ แม้ว่าล้านนาจะพ่ายแพ้แล้ว แต่พระเจ้าบุเรงนองก็ให้เกียรติพระเมกุฏิอย่างมากค่ะ พระองค์อนุญาตให้พระเมกุฏิครองราชย์เชียงใหม่ต่อไปตามเดิม โดยมีกองกำลังพม่าคอยกำกับดูแล แต่การเป็นกษัตริย์ภายใต้อำนาจของพม่าก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ ในปีพ.ศ. 2163 เมื่อพม่าทำสงครามกับอยุธยา พระเมกุฏิและเหล่าเจ้าเมืองต่างๆ ในล้านนา ปฏิเสธที่จะส่งทัพไปช่วยรบกับพม่า ทำให้พระเจ้าบุเรงนองพิโรธ และยกทัพมาปราบล้านนาอีกครั้ง บรรดาเจ้าเมืองต่างพากันหนีไปล้านช้าง แต่พระเมกุฏิกลับยอมจำนนแต่โดยดี อย่างไรก็ตาม การฝ่าฝืนคำสั่งถือเป็นความผิดร้ายแรง ทำให้พระเมกุฏิสุทธิวงศ์ถูกปลดจากตำแหน่ง และถูกนำตัวไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสาวดีในพม่า หลังจากถูกจองจำได้ไม่นาน พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ลงด้วยโรคบิด ซึ่งตามคติความเชื่อของชาวพม่าถือว่าเป็นการตายที่น่าเวทนา ทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นนะ หรือวิญญาณชั้นสูงตนหนึ่งจากทั้งหมด 37 ตนของพม่า และยังคงได้รับการบูชามาจนถึงทุกวันนี้ บทสรุปและสิ่งที่เราเรียนรู้ เรื่องราวของพระเมกุฏิสุทธิวงศ์สะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนของประวัติศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่น่าเห็นใจอย่างมาก เพราะต้องรับมือกับปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนาน ทั้งเศรษฐกิจที่ตกต่ำ การเมืองที่แตกแยก และการรุกรานจากภายนอก ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อาณาจักรล้านนาต้องล่มสลาย และอยู่ภายใต้อำนาจของพม่าในที่สุด แม้ว่าเรื่องราวของพระองค์จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง พระองค์ก็คือผู้ที่ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ดังที่ปรากฏในบันทึกว่า พระองค์เป็นธรรมิกราชาธิราช และได้ร่วมกับพระราชชนนีทำนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆ มากมาย เรื่องราวของพระเมกุฏิสุทธิวงศ์จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของกษัตริย์ที่ล้มเหลว แต่เป็นเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตาที่ยากจะต้านทาน ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ และอำนาจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระเมกุฏิสุทธิวงศ์ อดีตกษัตริย์อาณาจักรล้านนาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่านะคะ และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไปอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ